ก็สวัสดีครับผมม่อนในช่อง Vomon นะครับ ที่หายไปนานหลายเดือนเนี่ยก็หรือที่ทำคลิปออกมาอยู่แต่คลิปไม่มี คุณภาพเอาซะเลย ก็เพราะว่าผมทำโปรเจกต์นี้อยู่นะครับ มันคือ เว็บไซต์จำลองการเทรดเหรียญคริปโต เป็นจำลองการเทรดคริปโตแบบเรียลไทม์เลย คือราคาเห็นไหมครับ มันก็จะวิ่ง ราคานี้คือราคาจริงๆ ตัวนี้ก็จะเป็น บี ที ซี ยู เอส ดี ที ก็เป็นราคา Bitcoin ตอนนี้ก็ สามหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐ กราฟก็จะเป็นกราฟจริงๆแบบเรียลไทม์เลยนะ นี่คือสิ่งที่ผมทำอยู่ เข้าเรื่องเลยคือผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วย เข้าไปเว็บเดียแล้วก็ไปเล่นให้ดูหน่อย เพราะว่าต้องการ feedback ในการเล่นเนาะ เผื่อเจอ bug หรือว่าเล่นแล้วมันเป็นยังไง คนไม่รู้จักคริปโตก็ลองไปเทรดเล่นดู ก็นี่แหละนะ <laughs> ถ้าไม่รู้จักตรงไหนก็กดตัวนี้ได้นะ ผมก็จะทำเป็นไอ้ตัวนี้ขึ้นมาอยู่ บอกว่าตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรเนาะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็โอเค เดี๋ยวผมจะแนะนำเว็บเลยแล้วกัน ว่าผมทำอะไรไปบ้างนะ ถ้าเอาจริงๆผมอาจจะสอนสร้างพวกนี้เลยก็ได้ แต่ว่าค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากอยู่ โอเค อันแรกเนี่ย หน้าแรกเนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่สองปุ่มเนาะ โอเค ปุ่มทำความรู้จักก็ กลับมาแบบเป็นอะไรใช้งานหน้าเพจเบื้องต้นนะ โอเค คือเล่นในคอมก็ได้ เล่นในมือถือก็ได้นะครับ มันก็เป็นวิธีการเทรด เหรียญคริปโตเบื้องต้นล่ะ โอเค กลับมาเทรดเลยที่ Market หน้าสองเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนต้องทำการสมัครสมาชิกก่อน ง่ายๆ username คือใส่อะไรก็ได้อะ อีเมลก็อะไรก็ได้ ใส่ๆไปเถอะ โอเค แล้วก็รหัสผ่านแปดตัว ปึ๊บ สมัครสมาชิกเรียบร้อย ก็จะเข้ามาที่หน้า Market นะ หน้า Market ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเหรียญ Bitcoin อยู่ แล้วก็ราคาของ Bitcoin เป็น ยู เอส ดี นะ ผมไม่ดึงเป็นเงินไทยขี้เกียจ โอเค ตัวนี้ก็เลือกสามารถเลือกได้เลยว่าจะเทรดเหรียญไหน สมมติผมอยากเทรด Ethereum ก็คลิก อี ที เอช ตัวนี้ก็จะเป็นราคา Ethereum ในตอนนี้ แล้วก็จะโหลดกราฟเป็นกราฟ Ethereum แบบเรียลไทม์นะ ก็ไป Bitcoin ดีกว่า อย่างแรกพอให้มาผมก็จะให้เงินทุนทุกคนเนี่ย หนึ่งหมื่น เหรียญ ยู เอส ดี ที ตัวนี้ก็จะเป็นซื้อกับขาย อ๋อ ง่ายๆ เทรดเก็งกำไร โอเค จะลองซื้อ ซื้อ Bitcoin สัก ห้าพัน เหรียญ เราซื้อมา ห้าพัน เหรียญแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เหลืออยู่ ห้าพัน แล้วก็ Bitcoin ก็จะเพิ่มขึ้น จำนวนที่เรา ห้าพัน เหรียญ ตัวนี้มันก็จะเป็นสูตร มันก็จะมีสูตรของมันอยู่ สูตรง่ายๆเนาะ โอเค ถัดไป พอซื้อที่หน้า Market แล้วใช่ไหม ผมอยากให้ทุกคนเข้าไปที่หน้า Wallet ก่อนครับ พอมาที่หน้า Wallet จะเห็นได้ว่า เอ้ย ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรข้างบน แล้วก็ พี แอนด์ แอล มันคืออะไรก็คลิกดูตรงนี้ได้ พี แอนด์ แอล ก็คือกำไรขาดทุนนั่นเอง ก็จะเป็นคิดจากต้นทุน หารด้วยยอดรวมของเหรียญ ยู เอส ดี ที ทั้งหมดที่เรามี แต่ว่า เอ๊ะ ผมมี Bitcoin ด้วยอ่ะ ผมหามาได้ยังไง ผมก็เอา Bitcoin ตัวนี้ครับมาคูณกับราคา Bitcoin ปัจจุบัน แล้วก็รวมเป็น ยู เอส ดี ที เนาะ ง่ายๆ โอเค ก็จะได้เป็นกำไรขาดทุน หนึ่ง ยู เอส ดี ที ก็ประมาณ สามสิบสี่ บาท ดูดราคามาจาก Bitkub นะ มันฟรีเลย <laughs> ดูดมา ราคาเหรียญ Bitcoin ก็ดูดมาจาก Binance มันก็ฟรีเหมือนกันนะ กราฟก็เอาจาก TradingView ก็ฟรี <laughs> คือเราไม่ได้ยังไม่ได้ทำขาย เราทำเพื่อการศึกษา โอเค ตัวนี้ก็ติ๊กดูได้นะ ตัวนี้ในหน้า Wallet ก็จะมีปุ่มอยู่สามปุ่มนะ เราจะเห็นว่าปุ่ม Deploy Withdraw แล้วก็ Trade Deploy คือฝากตังค์ ก็คือเราจะแสดงแบบพอกดเข้ามาปุ๊บ เราจะเห็นเนี่ยคือเป็น address กระเป๋า กระเป๋า Bitcoin ของเราอะ เพื่อให้คนอื่นแบบ โอนเหรียญมาใส่เนี่ย โอเค มี คิว อาร์ code ให้โชว์ด้วยนะ Withdraw Withdraw คืออะไร Withdraw ก็คือเราโอนเหรียญของเราไปให้คนอื่น เราก็ต้อง เอากระเป๋าของเขาเนี่ยมาวาง หรือว่ากดสแกน คิว อาร์ code นี่ เออตัวนี้สแกนไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ เอช ที ที พี เอส เออ เดี๋ยว <laughs> สแกนไม่ได้ ก๊อปมาอย่างเดียวเลย แล้วก็กรอกจำนวนเหรียญเข้าไป แล้วก็กดส่ง โอเค เราก็ส่งเหรียญไปให้คนอื่นนะครับ เออตอนนี้ผมขาดทุน ห้า เหรียญ แสดงว่าราคาบิตคอยน์ตอนที่ผมซื้อเนี่ยมันตก ดูราคาดูประวัติการซื้อได้ที่ไอ้นี่นะ Transaction History Market Transaction เนี่ยก็คือเราซื้อในหน้า Market เนาะ นี่ เราก็จะเห็นว่านี่นะ เราซื้อ Bitcoin เวลานี้ เราซื้อนะ ซื้อไปเท่าไหร่ ที่ราคาไหน จะได้มาจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ในกระเป๋าเราเนี่ยมี Bitcoin อยู่เท่าไหร่ เออ ประมาณนี้ โอเค อันต่อไป Future Future เนี่ยก็เป็นการเทรดแบบ ซื้อสัญญาล่วงหน้า เหมือนแทงขึ้นแทงลงได้อะ โอเค <laughs> ก็จะมีแบบนี่เห็นไหม สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยปุ๊บ เห็นเคยเห็นข่าวคริปโตไหมบอกว่า นักเทรดสาย long พอร์ตแตก นักเทรด short พอร์ตแตก เพราะมันเทรดไอ้นี่แล้วมันก็กดคูณร้อยมันคูณได้เว้ย คูณนี่คือคูณกำไรขาดทุน เหมือนกับเราซื้อที่หน้า เพื่อคล้ายๆเก็งกำไรอะสมมุติ เราซื้อมาปุ๊บแล้วเราได้กำไรบาทหนึ่งแต่เราคูณร้อยเท่ากับเราได้กำไรร้อยบาทเว้ย โอเค long คือเดาว่าราคามันจะขึ้นเนาะแล้วก็ short เดาว่าราคามันจะลง ผมจะกด short บิตคอยไปร้อยเท่า มันก็จะพาทุกคนมาที่ future order นะก็คือสัญญาก็จะบอกว่า เฮ้ย เราบิตคอยนะ เรา short ไปจำนวนเท่าไหร่ คูณเท่าไหร่ ตอนที่เรา short เนี่ย ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ราคาตอนนี้เนี่ยมันเท่าไหร่แล้ว แล้วก็สุดท้ายกำไรขาดทุนเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะ refresh ให้ดูเรื่อยๆเนาะ แต่ราคานี้เนี่ยมันจะยังไม่เข้ากระเป๋าเราจริงๆเว้ย จนกว่าเราจะกดปุ่ม close position ก็คือปิดตำแหน่งสัญญาแล้วก็รับเงินไป ปุ่ม พอปิดแล้ว future order มันก็จะหายไปเนาะ ไปดูที่ transaction แล้วก็เลือกเป็น future transaction โอเค เราก็จะเห็นว่า เอ้ย ณ เวลานี้นะ เราเปิด short Bitcoin เนี่ย เราได้กดปิด ตอนที่เราซื้อสัญญาเนี่ย ราคามันเท่าไหร่ แล้วก็ราคามันลงตอนที่เราปิดเท่าไหร่ ราคาลง short เราก็เลยได้กำไรมา สามร้อย เหรียญ เห็นไหมโคตรง่าย แล้วเวลาเสียก็เสียโคตรง่ายเหมือนกัน ไปดูที่ wallet ผมได้กำไรมาแล้ว พี แอนด์ แอล ผมก็ต้องเป็นบวก คือได้กำไร อ่า ง่ายๆ นี่คือ future นะ leaderboard leaderboard ก็คือแบบเป็นอันดับเนาะ มันก็คือ ยังไม่มีอันดับของคุณกรุณาคลิกปุ่มอัปเดตข้อมูล มันก็คือวัดว่าใครได้กำไรเยอะสุด กับวัดว่าใครมี ยู เอส ดี ที เยอะสุด ไอตัว new ศูนย์สอง ไอตัวนี้ทำไมเป็น user ไอ ดี วะ <laughs> ผมลืมอ่ะ <laughs> สงสัยต้องไปแก้ ต้องกดอัปเดตข้อมูลด้วยนะครับ พออัปเดตข้อมูลมันก็จะขึ้นว่ากำลังอัปเดต Data ตัวนี้มันจะนานทำไมไม่นานวะ โอเค ก็จะขึ้นมาอันดับของเราอยู่แรงเจ็ดนะครับ คุณ G ได้กำไรมาแล้ว สามร้อย เหรียญ คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้ก็น่ะหมดแล้ว ไปที่หน้าพวก about us กับ help นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก user หน้า user profile เนาะสุดท้ายก็จะเป็นหน้าของเรา พอเข้ามาช่วงแรกเนี่ยมันให้มัน generate ก่อนนะ โอเค gen ปุ๊บเรียบร้อย เราก็จะได้กระเป๋าแล้ว รอมันสักพักนึง พอได้กระเป๋าแล้วก็จะเห็น คิว อาร์ code กระเป๋าของเรา คือเราสามารถโอน ให้เพื่อนโอนตังผ่าน คิว อาร์ code ตัวนี้มาก็ได้นะ นี่ก็จะเป็น address ของกระเป๋าของเราเนาะ คือก่อนจะส่งตังให้ใครเนี่ย เราจะต้องมาที่หน้า user ก่อนนะ เพื่อแบบ เพื่อแบบให้มัน generate กระเป๋าของเราก่อน เป็น address ก่อน ก็จะมี private key private key ตัวนี้คือสำคัญมากๆสำหรับกระเป๋าคริปโตนะ ห้ามให้ใครดูเป็นอันขาด ส่วน public key ก็เป็นคีย์สาธารณะเนาะ สามารถทุกคนสามารถดูได้ ตอนนี้ก็ withdraw ก็คือส่งให้คนอื่นนั่นเอง send คริปโต สุดท้ายก็ log out ก็ไม่มีอะไรก็อยากให้ทุกคนลองมาเล่นดูนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปลบข้อมูลในพวกนี้ออก สักพัก แล้วปล่อยให้ทุกคนเล่นกันเนาะ โอเค ก็ขอบคุณ ถ้าชมมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าเข้าไปเล่นแล้วก็กลับมาคอมเมนต์ว่าเจอบั๊กที่ไหนหรือว่าเป็นยังไงบ้าง คืออาจจะคอมเมนต์ประมาณว่าผมไม่รู้จักการเทรดเลยแล้วลองมาเล่นก็โอ้สนุกดีครับ แต่ผมขอเตือนว่าอย่าอย่าเพิ่งเอาไปเทรดจริงๆนะครับ เพราะผมก็ขาดทุนมาหลายพันเหมือนกัน <laughs> หยุดก่อนดีนะที่หยุดก่อนเท่านั้นแหละ ถ้าผมไม่หยุดเทรดจริงๆเนี่ยก็คงจะขาดทุนไม่มากขึ้นกว่านี้ อาจจะ อาจจะเนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวโปรเจกต์นี้จบก็คงจะกลับไปสอนทำเกมเหมือนเดิม แล้วก็จะตั้งใจทำวิดีโอมากขึ้นแล้วนะ คงจะมีเวลาว่างมากขึ้น โอเค